วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir4 ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ ไลน์ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยครับผม
ของวัวเนฟาริเนี่ยคัมภีร์เล่มสุดท้ายนะครับไข่มุกปีศาจวัวเนี่ยเพื่อนๆหลายคนบอกว่าถามกันเข้ามานะครับว่าจะทำยังไงถึงได้เปิดคัมภีร์นี้นะครับผมก็เข้ามาตรงคำขอนะครับ ภารกิจคำขอนะของเมืองบีชอนนะครับผมแล้วก็มันจะเป็น quest เพื่อส่วนรวมนะครับเพื่อส่วนรวมนะ ก็ตรงนี้นะครับถ้าเราทำจบเนี่ยมันจะปลดคัมภีร์นะครับผมเล่มสุดท้ายของเขาวัวเนฟาริให้นะครับเป็นไข่มุกปีศาจนะมาวันนี้เราจะทำ quest คัมภีร์ลึกลับตัวนี้ครับผมมาครับผม เบาะแสแรกเขาบอกว่าคิดว่านะครับผม ข้าเห็นปีศาจวัวรับใช้แปลกๆอยู่แถวสุสานงัวปี สุสานงัวปีศาจขั้นสูงชั้นหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสุสานงัวนะครับขั้นสูงและชั้นหนึ่งนะครับผม อ่าเพื่อนๆต้องสังเกตด้วยนะครับว่าเวลาเพื่อนๆไปนะ อ่า สุสานงัวนะครับอ่าชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนก็สังเกตด้วยนะครับเวลาไปเนี่ยซึ่งถ้าเขาบอกว่าชั้นสูงนะครับมันจะเขียนว่า อ่าตรงนี้ครับผม อ่า elite นะเออมันจะเป็นขั้นสูงนะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับปั๊บเข้ามาตรงนี้นะครับก็เข้ามาตรงนี้เลยเนาะ มันจะเป็นสุสานขั้นสูงนะครับไปหาเบาะแสแรกนะครับเบาะแสแรกอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าคัมภีร์ง่ายอยู่ถ้าแบบนี้นะครับอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาะแสแรก ไปหาตรงนี้เหรอริ้วล้อเหรออ๋อนี่ไงไข่มุกปีศาจงัวนะครับอ่าเบาะแสแรกมาแล้ว โอเคครับผมพอเราจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดู เบาะแสที่สองนะครับเบาะแสที่สองเนี่ยนะขอดูขออ่านก่อนนะครับ เบาะแสแรกเบาะแสที่สองครับวิญญาณคืนชีพนะของขวัญปีศาจงัวเกี่ยวข้องกับพวกวิญญาณนะครับ ข้าน่าจะไปที่ถ้ำ ใต้น้ำนะครับผ่านแอ่งน้ำ ถึงจะดูอันตรายก็เถอะแต่ข้าก็รู้ว่าจะมีใครสักคนนะครับรู้เรื่องมากกว่านี้ มันจะยากตัวนี้ครับถ้ามันไม่มีคัมภีร์นะ นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ครับมาตรงนี้ครับคัมภีร์นะให้เรากด ตรงช้อยสุสานปีศาจงัวนะครับชั้นสองนะ ก็จะมีคัมภีร์ตรงนี้เนาะปั๊บก็มีพ่อค้าอยู่คนเดียวนะครับน่าจะถามพ่อค้าเนาะ อ่าคุยครับพูดคุยนี่ไง อ่าเบาะแสที่สองก็เรียบร้อย โอเค มาเบาะแสที่สามครับเบาะแสที่สามอย่าเพิ่งอ่านนะเดี๋ยวขอสำรวจก่อนอ่าไม่มีคัมภีร์ใช่ไหม เดี๋ยวต้องอ่านนะครับเบาะแสที่สามเนี่ยเหมือนจะให้เราไปฆ่าใครไม่รู้ครับสิบ ตัวนะ อ่าข้าได้ยินว่าปีศาจวัวไล่ล่าสตรีนะครับอืมไล่ล่าคนอยู่ไล่ล่าผู้หญิงอีกนะอ่า มันจะอยู่อ่ามันจะอยู่ชั้นสองนะครับมันจะอยู่ชั้นชั้นสองเพราะว่าเรารับคัมภีร์ชั้นสอง อ่ามันจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับตรงกลางนะไป ขี่ม้าขี่ม้าป๊าบ นี่ อ่าให้เรามาตรงนี้เลยครับแล้วก็ใส่กันไปเลยนะครับ องครักษ์เพลิงทมิฬนะครับอ่าชื่อมันนะ อ่า ประมาณสิบตัวนะครับอ่าถ้ามันนับให้เราเนี่ยเก็บอาวุธปีศาจงัวครับผมอ่าเห็นไหมมันจะนับให้เราสิบตัวนะครับ โอเค quest สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค อ่าเบาะแสที่สามเสร็จแล้วเนาะเบาะแสที่สี่เนี่ยอ่าถ้าทาง เท่านี้น่าจะปรับความเข้าใจนะครับของชูยักษ์ดงได้แต่ว่าพวกชั่วคนนั้นนะครับ มาให้ได้ใช่ไหมอ่าน่าจะกลับไปหาคนเดิมเนาะนี่นี่นี่กลับไปหาคนเดิมครับปั๊บ ไป อี เลิกเลิกตีเลิกตีเพื่อน ทำ quest มา กลับมาที่เบาะแสที่สี่นะครับมาหาชูยักษ์ดองนะ วันนี้ดี เราก็ทำการพูดคุยครับเนี่ยมันก็จะปลดล็อกนะครับผม เบาะแสที่สี่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแสที่ห้ากันครับ เบาะแสที่ห้านะครับ เหมือนกับนี่ข้าต้องซื้อกล่องขยะพวกนี้ทั้งหมดมาเปิดบ้าจริง ไอ้พ่อค้าเฮงซวยอ่ามีการด่ากันแหละ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ อะไรนี่แหละนะครับ กล่องขยะนี่ไงเออมันจะให้เราซื้อกล่องขยะนะครับอ่าหกร้อยนะอ่ะก็ซื้อกล่องขยะให้ได้นะครับ กล่องขยะเหมือนจะให้เราซื้อกล่องขยะแล้วมาเปิดแผนที่นะเออมันจะสุ่มแบบแผนที่นะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อมาครับทีละน้อยทีละน้อยครับอย่าไปซื้อเยอะนะเดี๋ยวมันเจอแผนที่ก่อน มาปั๊บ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 นี่ไงเห็นแผนที่ละได้สองนะครับอ่า น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้วแล้วก็กดเปิดแผนที่ใช่ไหม ที่ไหนวะแผนที่วะดูหน่อยโอ้นี่ไง ก็กดใช้เลยนะครับ ที่ใต้น้ำเนี่ยผ่าน quest แล้วนะครับอ่า ก็เปิดแผนที่เสร็จแล้วมันก็จะผ่าน quest นะครับแล้วก็เบาะแสที่หกนะครับ ไปที่ถ้ำใต้น้ำนะครับอ่าเหมือนเราเปิดแผนที่เราต้องไปดูนะครับว่าถ้ำใต้น้ำอยู่ตรงไหนเนาะ เราไปดูชั้นสูงนะ ชั้นสูงก็เพื่อนๆสังเกตนะครับผม ก็ การลงถ้ำใต้น้ำนะครับอ่า สำหรับ quest ที่หกนะครับ เบาะแสที่หกนะ เขาบอกว่าให้เราลงไปใต้น้ำนะครับสังเกตว่า เราต้องลงถ้ำใต้น้ำที่เป็นสุสานขั้นสูงเท่านั้นนะครับอย่าไปลงสุสานที่เป็นธรรมดานะ อ่าถ้าเป็นธรรมดามันจะลงไปแล้วไม่มีอะไรนะครับตรงถ้ำใต้น้ำนะครับ ต้องเป็นชั้นสูงเท่านั้นนะครับชั้นสูงมันจะมีตัว พี วี ซี อ่าตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ตัวริ้วล้อตรงนี้นะครับยืนอยู่ถ้าเราลงไปแล้วมันก็จะผ่าน quest นะครับนี่ ปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นถ้ำใต้น้ำนะครับ อ่ามันก็จะลงไปเองนะครับเห็นไหมครับ quest มันก็จะผ่านนะ ลงถ้ำใต้น้ำนะครับใน map ไม่มีนะครับเออ ต้องหาเองจริงๆนะเกมนี้ บอกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจดูครับว่ามีอะไรบ้าง ในถ้ำใต้น้ำเฮ้ย ตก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  ตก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  อ่าเดี๋ยวเราสังหารดินี่มีเราคนเดียวเพื่อน นี่งัวไอ้เจ้างัว ยี่สิบห้า มีของอะไรดรอปๆอ่า ก็ quest นะครับเบาะแสที่เจ็ดนะครับเหมือนให้เราสังหาร นะครับสังหารเจ้าปีศาจวัวที่อยู่ข้างหน้าในถ้ำใต้น้ำนะครับหนึ่งร้อยตัวนะเออ อ่าพอเรานะครับผมทำการนะครับ สังหารครบหนึ่งร้อยตัวนะครับเราก็ทิ้งไปสักพักนะครับเดี๋ยวพอทิ้งไปสักพักเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อเรื่องอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ตีไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีตัวบอสนะครับของภูตกระทิงนรกเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับอ่า ก็เหมือนกับให้เรานะครับสังหารเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็จบ quest นะ อ่าพอเราสังหารเสร็จแล้วนะครับผม โอเค quest มันก็จะบอกให้เราผ่านแล้วนะครับก็ครบหนึ่งร้อยพอดีนะครับ อ่า เราก็สามารถกดรับได้นะครับนี่จบแล้วนะครับผม สำหรับ quest อ่าก็ของที่ได้มาเนี่ยคือมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ของที่ได้จาก quest ลึกลับนะครับต้องนำมาแค่ลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับผมอืม ต้องนำมาแค่ลงทะเบียนอย่างเดียวนะเดี๋ยวผมให้ดูของนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับ quest นี้นะครับจบไปแล้วนะ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยหรือยังไงครับผมกดคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับที่ติด ตรงภารกิจไหนนะครับโอเคก็ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม